สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ มาบ้านย่าจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ยเบิ่งแหน่ หญ้าขึ้นเร็วเร็วหน้าร้อนนี่จ้าเพื่อนๆเบิ่งดู เขียวเต็มอยู่มีแต่หญ้าเต็มอยู่เบิ่งแหน่เพื่อนๆนี่จ้า เนี่ยเม็ดผักชีก็เริ่มจะแห้งแล้วจ้าเดี๋ยว เนี่ยก็จะได้มาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้จ้าเพื่อนๆเนี่ย จะได้เมล็ดพันธุ์ผักชีแล้วเด้จ้าเพื่อนๆนี่ เพิ่นเริ่มแห้งแล้วจ้าเดี๋ยวสุก็ จะได้มาเอาเมล็ดพันธุ์เพิ่นแล้วจ้า ผักชีปีนี้ก็สิได้หลายอยู่ คันได้หลายก็ จะได้ เอาไปแบ่งหมู่เพิ่นนำจ้าเพื่อนๆเนาะ แล้วเราก็บ่ต้องไปซื้อเพิ่นทุกรอบจ้า นี่เริ่มแห้งแล้วจ้าเม็ดผักชีจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า นี่เนาะ ไปจ้าเพื่อนๆแล้วก็ โอ้ยขนาด หญ้าขึ้นเต็มอยู่ เดี๋ยวพวกสุมื้อใดหยุดก็จะ ได้มาเคลียร์ พู้นเดี๋ยวไปเขียวๆว่าแม่นผักเด้อจ้าหญ้าจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวจะต้องได้มาเคลียร์อยู่ ต้นถั่วแระก็ที่ปลูกบ้านย่านี่จ้าปลูกง่ายๆเลยเพื่อนๆ เอาเมล็ดเพิ่นมาลงฝังดินไว้นะเพิ่นก็เกิดเองจ้าเพื่อนๆเนาะต้นถั่วแระก็เริ่มใหญ่แล้วจ้า เนี่ย อันนี้อยู่บ้านย่าจ้า อยู่บ้านย่าเนี่ยเพิ่นจะบ่ค่อยอันนี้ดอกเพราะว่าเนี่ยบ้าน บ้านเฮาบ้านเฮาอยู่ฝั่งนี้จ้าเพื่อนๆบ้านเฮาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็บ้านข้างๆเพิ่นอยู่ฝั่งนี้เพราะฉะนั้น มีลมมีฝนอิหยังก็ สามารถไปอิหยังก็ ป้องกันได้ บางส่วนจ้ะเพื่อนๆบ่คือสวนน้อยสวนน้อยเพิ่นสิอยู่กลางทุ่งนาเลยจ้ะเพื่อนๆลมมาจั่งซี้มันก็ไปหมดละปลิว นี่ล่ะเนาะจ้ะเพื่อนๆความแตกต่างของแต่ละที่ก็บ่คือกันนี่จ้ะดินก็บ่คือกันพร้อม นี่เนาะ ต้นถั่วแระเริ่มใหญ่แล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็คงจะเป็นดอกแล้วจ้ะ นี่เอามาปลูกง่ายๆเลยเอาเมล็ดฝังลงดินแล้วก็ถมๆนี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะถั่วแระ บ่แม่นเพิ่นเริ่มจะเป็นดอกแล้วว่ะ เพิ่นรกเพื่อนๆรก เพิ่นรกรกคักๆ ต้นถั่วแระอยู่สวนน้อยก็ได้กินแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะคลิป จากคลิปก่อนๆพุ่นที่สุได้ลงให้เบิ่ง ตอนเก็บ ถั่วแระบ่ได้อันนี้จ้ะเพื่อนๆเพราะว่า ลมโอ้ยไปฮอดสวนมื้อนั้น ตะเกียกตะกายเก็บเอาผักพร้อม เลยบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆเบิ่งนี่จ้ะเป็นถั่วแระเลยจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ ฝากกันไปนี่ก็จะเป็นแตงจ้ะ แตงก็เริ่มเป็นดอกแล้วขึ้น เป็นขึ้นแข้งกับหญ้าจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะแตง นี่ เนี่ยคำบอกคุ้มพลาสติกสีดำใบนี่ก็ไปเมดนี่จ้ะเพื่อนๆหน้าร้อนนี่หญ้าขึ้นเร็วจ้ะ เนี่ยเพิ่นเริ่มเป็นดอกแล้วแตง เดี๋ยวเด้อสุจะลกหญ้าไปนำ บ่ไหวเอาบ่ไหวอีหลี แห้งเฮ็ดสองสวนเนี่ย เดี๋ยวเด้อ เพื่อนๆจะได้เห็น ง่ายๆอยู่บ้านย่าเนี่ยเพิ่นเป็นดินคล้ายๆเป็นดินทรายจ้ะเห็นบ่ นี่จ้ะเป็นดอกแล้ว แตงกวาจ้ะเพื่อนๆ แตงกวาพันธุ์ของญี่ปุ่นเพิ่นอันนี้เป็น ที่ว่าเฮาเพาะเมล็ดแบบบ่ได้ตั้งใจเนาะเพิ่นเกิด เพิ่นอันนี้ เพิ่นงอกขึ้นมาจ้ะเพื่อนๆ แตงกวา เนี่ยเดี๋ยวจักหน่อยก็คงจะ อันนี้แล้วเดี๋ยววันหยุดพวกสุจะต้องหา เวลามาเสียหญ้าให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆเต็มเด้อ เจ้าเด้อสุ อันนี้ไปนำ นี่เนาะนี่จ้ะเพื่อนๆแล้วก็เป็นต้นของ กระเจี๊ยบ สีเขียว สีแดงจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ ปลูกง่ายๆเพิ่นก็ขึ้นจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าดินของเฮานี่เป็นดินที่แบบเฮาบ่ใส่สารเคมีเพราะฉะนั้น เฮาจะปลูกผักได้เรื่อยๆแบบ บ่ต้องไปปรุงอิหยังหลายดอกจ้ะ ผสมขี้ไก่แหน่แกบแหน่ อัน เศษ ผักเศษหญ้า ของเฮาเนี่ยจ้ะเพื่อนๆเฮาบ่ต้องไปไปปรุงอิหยังหลายหรอก เฮาปลูกแบบ ปลอดสารเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย สูเสียหญ้าไปนำเพื่อนๆ โอ้ยเนาะ คักขนาด เต็มอยู่ มันหยุดพุ่นแหละสิได้มาเคลียร์ ไปเคลียร์สวนน้อยก่อนจ้าช่วงนี้ บางเทื่อฝนตกเพื่อนๆ ฝนตกก็บ่ได้มาสวน เห็นบ่ ฝนตกสามสี่มื้อติดกันนี่ เนาะเพื่อนๆต้น กระเจี๊ยบสีอันนี้จะเป็นสีเขียวจ้ะพูนฟ้ากันไปนี่จะเป็น นี่จะเพื่อนๆเป็นสีแดงเพราะว่าเพิ่นอันนี้เนาะ อันเฮาปลูกเมื่อปีที่แล้วแล้วเฮาก็ได้เมล็ดของเฮาเองจ้ะเพื่อนๆบ่ได้ไปซื้อเพิ่นจ้ะ นี่จ้ะ ฝากกันไปนู้นนี่นี่ เป็นต้นถั่วพูจ้ะเพื่อนๆถั่วพู แล้วฝากกันไปมองนี่ก็จะเป็น มะระจ้ะเพราะว่าเฮาบ่มีที่แหมเพื่อนๆบ่มีที่ ก็เลยต้องปลูกแบบนี้ โอ้ยเดี๋ยวสุจะพาไปเบิ่งพุ่นผักปังกำลังขึ้นงามเลยจ้ะ ผักปัง เลิกงานแล้วก็มาเนี่ยจ้ะเพื่อนๆนะเบิ่งต้นตะไคร้สุเนี่ย เริ่มงามแล้วจ้ะอันนี้เอาเงา เงาเพิ่น จาก นี่จ้ะเอาเงาจากสวนน้อย มาปลูกอยู่บ้านย่าตอน หน้าหนาวจ้ะ เพิ่นรอดอยู่จ้ะเพื่อนๆเนาะ ต้นตะไคร้จ้า เสียหญ้าไปนำ โอ้ยเพื่อนเบิ่งนะ ผักบุ้งสูอยู่ไสนี่ คือบ่เห็น ผักบุ้งนี่เป็นน้อยๆอยู่นี่ เอามาปลูกไว้จ้ะเพื่อนๆอยู่ สวนน้อยกับอยู่ บ้านย่านี่ถ้าเป็นไปได้ก็จะปลูกผักคล้ายๆกันจ้ะ เพราะว่ามานี่เราก็ได้เก็บกินเลยแม่จ้ะเพื่อนๆเนาะ สุถอนหญ้าไปนำนี่นี่ เนี่ยเห็นบ่เพื่อนๆแต่ ดินยังเปียกอยู่จ้ะเพราะว่าฝนตกสามสี่มื้อติดกัน บ่ได้ลงสวนแหม โอ้ยกันมากกะจั่งซี้แล้วพุ่นน่ะเบิ่งนะ บ่มีฮอดหม้องสิย่างเขียวขึ้นเลยเพิ่นถูกฝนหญ้าก็ได้ จะเป็นผักบุ้งจ้ะเพื่อนๆนี่ ต้นผักบุ้งน้อยของสุ ขึ้นแข่งกับหญ้าอยู่นี่ นี่จ้ะเพื่อนๆผักปัง เดี๋ยวเด้อ เออตัว ผักปังสีเขียวสีแดงจ้ะ ที่สุเอา มาปลูก ไว้เนาะ จ้ะเพื่อนๆงามบ่ นี่ผักปังจ้ะเพื่อนๆผักปังนี่ ไอ สามารถตัดกิ่งปักชำได้เลยจ้ะเพื่อนๆอยู่บ้านสวนลองเอาแช่แช่น้ำไว้แล้วสุจะลองปลูกเบิ่งจ้ะ เราจะตัดตรงนี้ก็ได้จ้ะเพื่อนๆตัดไปปลูกลองปลูกเบิ่งก็ได้ นี่เนาะเพิ่นมีตาใบขึ้น เดี๋ยวให้เพิ่นอันนี้จักหน่อยก่อนจ้ะนี่จะเป็นสีแดงจ้า นี่ผักปังสีแดงอันนี้ จะเป็นผักปังสีเขียวจ้าเมล็ดพันธุ์มาจากเมืองไทยเฮาเด้อจ้าเพื่อนๆซื้อเมล็ดพันธุ์อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อนๆเบิ่งต้นนี้นะคักบ่ เบ้ยขนาดเพิ่นถูกฝน นี่จ้าผักปังอันนี้สีแดงจ้า คักบ่เพื่อนๆโอ้ย เนี่ย เบิ่งแหน่ใบขนาดเลยนี่ คันแม่น เอาอันนี้ก็จะเป็น ต้นโอบะ ใบงาสีเขียวมาเกิด นำหมู่เพิ่นอยู่นี่ สงสัยเมล็ดเพิ่นจะมาโรยอยู่แถวนี้จ้ะเพื่อนๆโอ้ยเบิ่งสุ มาเด้อมาซอยสุเสียหญ้าเบิ่งต้นผักบุ้งสุก็ได้ เห็นไหม หญ้าขึ้นงามเพิ่นหมด จ้ะเพื่อนๆคักบ่หญ้าแหม ต้นผักบุ้งเด้อจ้ะนี่ นี่ที่เอามาปลูกรุ่นก่อนนี่เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะ ผักปังก็งาม ขึ้นกับ ขึ้นแข่งกับหญ้าอยู่จ้ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นสีเขียวจ้ะ นี่เนาะฝากกันไปนั่นก็จะเป็นสีแดงจ้ะเพื่อนๆ ปลูกไว้ นี่อันนี้ก็แม่นพุ่น ต้นบักใหญ่นึง นี่จ้ะผักปัง เดี๋ยวเด้อเพื่อนๆสุเสียหญ้าให้เพิ่นไปนำจ้ะ พูนผู้ใหญ่บ้านอยู่พุ่นเพื่อนๆพุ่น ผู้ใหญ่บ้านเสียหญ้าอีกอยู่มุมหนึ่งอยู่จ้ะ สุกเสียอยู่ฝั่งนี้ซอยกัน ฝนตกมาสวนบ่ได้จ้ะเพื่อนๆก็อาการก็จะเป็น แบบนี้จะเดี๋ยวสุภาพไปเบิ่ง นี่เนาะ ต้นมะระสุไปหอดใส่ละ นี่ โอ้มะระเริ่มใหญ่อยู่จ้ะเพื่อนๆนี่ไหม เนาะต้นมะระเริ่มใหญ่แล้วเรื่อยแล้ว เลยไปขึ้นไปพูน นี่จ้ะ ยอดมะระก็กินได้นะจ้ะเพื่อนๆยอดมะระก็กินได้ ถ้าผู้ใดมักขมๆก็เก็บไปกินแล้วไปลวกก็ได้จ้ะไปผัดก็ได้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะ โอ้ยนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ แตงก็นี่จะเป็นดอก พอขึ้นหลายอยู่จ้ะดอกเพิ่น นี่จ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ เดี๋ยวสู้จะเสียหญ้าก่อนเด้อ เสียหญ้าจักหน่อยก็จะพากัน ขึ้นบ้านแล้วจ้ะ หน้าร้อนยุงก็หลาย จะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ